ป้าคะหนูให้ค่ะ หนูซื้อกับข้าวมาเยอะอะค่ะ กินคนเดียวก็ไม่หมดหรอก
ขอบใจมากนะหนู คนดีๆแบบหนูจะต้องได้อะไรตอบแทนนะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะป้า แค่ป้ากินอิ่มหนูก็ดีใจแล้ว งั้นขอตัวก่อนนะคะ กินเยอะๆนะ
หนูจ๊ะ
อ้าวป้า
ป้าเอาโชคมาให้
โชคอะไรเหรอคะ
สามหกสองเจ็ดเก้าแปด สามหกสองเจ็ดเก้าแปด อย่าลืมนะ
สอง เจ็ด เก้า แปด สาม หกสอง เก้า แปด
สามหกสองเจ็ดเก้าแปด สามหกสอง เจ็ดเก้าแปด
สามหกสอง เจ็ด เก้า ฝันอะไรเนี่ย
เฮ้ย วันนี้หวยออกนี่
เออจริงด้วยกี่โมงแล้วเนี่ย ซื้อไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้โห
แกมีเลขเด็ดหรือไง
ไม่มีอ่ะไม่ฝันอะไรเลยด้วยหลับสนิทตลอดคืน
พูดถึงความฝัน เมื่อคืนฉันฝันว่ามีป้าคนหนึ่งอะมาบอกเลขอะไรก็ไม่รู้
จริงอะ แล้วป้าให้มากี่ตัว
สาม สอง หก เจ็ด เก้า แปด หกตัว
หกตัวครบถ้วนเลยเหรอแล้วแกซื้อไหม
อ๋อ ไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเสียดายอ่ะ
แกน่าจะบอกพวกเราให้เร็วกว่านี้
โอ้ย มันก็แค่ความฝันน่ะ
นี่พึ่งงั้นฉันขอเลขอีกรอบนึงหนึ่งงวดหน้าฉันจะไปเล่น มีเลขอะไรมั่ง จะไปซื้องวดหน้า
สาม หก สอง เจ็ด เก้า แปด
พี่แป้งเปิดดังๆหน่อย
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สามหกสอง เจ็ดเก้าแปด สามหกสองเจ็ดเก้าแปด
นี่มันเลขที่แกบอกเด๊ะๆเลยพึ่ง
โอ้แกทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้าแกบอกเร็วกว่านี้มันก็จะเปลี่ยนชีวิตพวกเราเลยนะเว้ย
ใช่ว่าฉันไม่อยากไปสาวโรงงานแล้วนะแก ไม่อยากรวยแล้วอ่ะ
โห แล้วใครจะไปรู้ว่าว่าเลขมันจะถูกตรงทุกตัวขนาดนี้
ถ้าคราวหน้าแกฝันเลขอะไรแบบนี้อีกต้องรีบบอกพวกเราเลยนะ
เออ
สี่แปดศูนย์สองสามหก สี่แปดศูนย์สองสามหก อย่าลืมซื้อให้ได้นะเลขนี้เป็นของหนู สี่แปดศูนย์สองสามหก
สี่แปดศูนย์ สองสามหก
ลูกน้องเสี่ยเอกมือหนักจังวะ
นี่ยังดีนะที่เขาไม่เอาเราถึงตายอ่ะ
ก็คนมันยังไม่มีอ่ะเจ้าที่ไหนไปจ่ายวะ
อืมบอลเมื่อคืนก็ไม่เข้าอีก
เฮ้ยไอ้นาย
ฮะ
จะไปไหน
โอ้ยก็นึกว่าลูกน้องเสี่ยเอกมาดิ
ไม่ใช่ ฉันเพิ่งนึกออกเว้ยว่าพรุ่งนี้หวยออก
โอ้โหแล้วตะโกนซะดังเลยก็แค่หวยออกเอง เออว่ะ เรามีตัวให้โชคอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยพวกแกเป็นใครเนี่ย ปล่อยนะ
ฉันปล่อยแน่ แต่แกต้องให้ความร่วมมือกับฉันก่อน
นี่ แกต้องการอะไรเนี่ย
กินอะไรดี กินอะไรดีแก กิน
บอกเลขที่แกเห็นในฝันมาเดี๋ยวนี้นะ
พวกแกรู้ได้ไงอ่ะ
อย่าถามมาก เอาเลขมา
แก เราจะไม่ไปช่วยพึ่งจริงเหรอ
ช่วยดิ แต่ว่าหลังจากที่พึ่งบอกเลขนะ
จะบอกไหมฮะ ไม่บอก
อ้าวบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ไหนวะ ใครเจอก่อนคนนั้นได้นะเว้ย
ระวังขาดนะครับ
เราต้องหาให้เจอก่อนไอ้สองคนนั้นนะ
นอกจากฉันต้องแข่งกับแกเนี่ย ยังต้องแข่งกับ เอาเฮ้ย
ตบ อะไรวะเนี่ย นี่ ออกไปแล้ว
เฮ้ย
ออกไป ฉันมาก่อน
ลอตเตอรี่จ้า
น้องน้อง มีเลขนี้ปะ
อ๋อ นี่ค่ะ
มีกี่ใบอะน้อง เดี๋ยวพี่เหมามันเลย
ฉันก็เหมาเหมือนกัน ให้ใบละร้อยห้าสิบเลย
ฉันให้สองร้อยเลย
งั้นพี่ให้
โอ๊ย พอแล้วค่ะ ถึงพวกพี่จะให้ฉันเท่าไหร่ ฉันก็ไม่ขาย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันขายให้ลุงคนนั้นไปแล้ว
หนทางรวยของฉัน
เดี๋ยวก่อนลุง
อะไรอ่ะตกใจหมด
ลุงคะ หนูขอซื้อลอตเตอรี่ต่อจากลุงค่ะ
ขายหนูเถอะค่ะลุง หนูให้เพิ่มเลย เท่าหนึ่ง
ลุงครับ ผมขอซื้อลอตเตอรี่ต่อเถอะนะครับลุง
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ลุง ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่อ่ะ ส่งลอตเตอรี่มาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องกลัวนะคะลุง ถ้าลุงให้หนู หนูจะปกป้องลุงเอง
ให้หนูดีกว่าค่ะ
เฮ้ยลุง ก็บอกให้เอามาไง เอามา
ให้หนูให้หนูดีกว่า
เฮ้ย
ให้หนูดีกว่าค่ะลุง
เอามา
ลุง
เอามาให้หนู
เฮ้ยโอ๊ยลุงครับลุงครับ
ลุงให้หนู
ลุง ลุง ลุง
ลุง นี่พวกแกเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย
พึ่งหลบไป
ฉัน จะเอาลอตเตอรี่ใบนี้
สงสัยต้องเล่นบทโหดกว่านี้ ไอ้นาย
โอ๊ยพอได้แล้ว ลอตเตอรี่ที่อยู่กับลุงอ่ะคือเลขที่ฉันโกหก ที่ฉันบอกเลขมั่วๆไปอ่ะเพราะฉันไม่อยากให้สองคนนี้ได้ไป แต่ไม่คิดว่าเพื่อนสองคนของฉันเนี่ยจะโลภจนหน้ามืดแบบนี้ เลขของจริงอะอยู่นี่
ก็เอามาดิ
ไม่ พวกแกต้องรับปากก่อนว่าจะปล่อยลุงไป
เออ ปล่อยอยู่แล้ว ฉันจะเอาลุงไปทำอะไรอ่ะ
ใช่ ที่เราต้องการก็คือลอตเตอรี่ของแกเท่านั้น
ได้ งั้นพวกแกก็แย่งกันเองก็แล้วกัน
เฮ้ย
หนูต้องขอโทษลุงด้วยนะคะที่ทำให้ลุงต้องมาเดือดร้อนกับเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ตั้งใจนี่
ไม่คิดเลยนะคะว่าความโลภมันจะทำลายทุกอย่างได้ แม้แต่มิตรภาพ
แล้วหนูให้เขาไปแบบนั้นถ้าถูกขึ้นมาจะทำไงล่ะ
ถ้าได้เงินมาแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนหนูก็ไม่อยากได้อะค่ะสู้ทำงานหาเงินเองดีกว่า
เอางี้หนูเอาไปสองใบสิลุงให้
เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูซื้อต่อลุงก็ได้
อ้าว นี่มันเศรษฐีใหม่นี่
โอ้ยเศรษฐีอะไรล่ะถูกรางวัลที่สองเอง
แต่รางวัลละสองแสนเลยนะ ถูกสองใบเลยนี่ เออ นี่ได้ข่าวมวยกับเปาบ้างไหม เห็นว่าถูกรางวัลด้วยนะ
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดสี่สามสองสามหก
แย่งกันแทบตาย ถูกแค่สามตัวท้าย ดวงคนอ่ะเนาะ ดูอย่างพึ่งสิ ซื้อต่อจากลุงเอกแท้ๆ ยังถูกรางวัลที่สองเลย
อืม
ว่าแต่พึ่งเถอะ ไปทำบุญวัดไหนอ่ะ ดวงดีจัง
แค่ทำความดีเอง
โห ทำดีได้ดีแบบทันตาเห็น ฉันต้องหมั่นทำดีบ้างละ
ก่อนจะทำความดีอ่ะทำกับข้าวลูกค้าก่อนไป
ไหนอะไม่เห็นมีใครเลย